เฮ้ยมาแล้วเว้ยวันนี้ 3 คันเข้าใหม่ CBR 650F ปี 2013.15 นะสีดำสภาพกลางๆยางหน้าหลังใหม่นะท่อและลั่นมีให้เรียบร้อยแล้วเลขไมล์ 29,000 โลลั่นมา นะสภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 99,000 เท่านั้นคันต่อมา XSR 700 ปี 2024 ท่อแอโร่และลั่นมีให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้เป็นท่อฟูลด้วยนะยางรถโซ่ 3 หน้าหลังนะรถสภาพนี้ต้องบอกว่าสวยจัดเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 8,200 โล นะสภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 189,000 เท่านั้นและคันสุดท้าย BMW S1000 XR ปี 2016 สีแดงปี๊บหลัง 2 ใบ รถ service ใจเรียบร้อยแล้วพร้อมซิ่งเลย มาสภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 239,000 เท่านั้นนะถ้าใครสนใจก็062 835 2742 แอดบ้านเขียวมาเลย @TS Big Bike ถูกและดีที่นี่เฮียตี๋จัดให้